คริสต์มาสแล้วเราต้องร้องให้ได้นะครับ เพลง Jingle Bell เอาสามสี่ Jingle Bell
ทิงกาเบลขี่ออกกระเบล
ใครพาร้อง เออใครพาร้องครับ
พี่ปหกค่ะ
พี่ปหกเราก็เลยจำมาใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อเขาร้องว่าไง
เขาร้องว่าทีชิงกาเบลชิงกาเบลขี่ออกกระเบล
โอ้มันหมายความว่าไงคีย์บอกกับเบงฮะ
ขี่ออกกระเบล
มันเป็นภาษาไทยหรือเป็นภาษาอะไร
ภาษาอังกฤษ
อ๋อ เป็นภาษาอังกฤษเออเอาตบมือให้ตัวเองหน่อย ร้องเพลง Jingle Bell ได้โอ้ไม่ธรรมดาเนี่ย อ่า bye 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 กล้องหน่อย bye bye ท่านผู้ชมหน่อยเร็ว
บายบาย
ฉี่บอกกับเบงมาสิ
ชิคาเบลชิคาเบลชีวอกาเบล